กาทินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง เทครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงใช้กฐินผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย เป็นต้น ตลอดกาลและนานเทอญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้
เป็นของคุณแม่ พิกุลกนสูตร นางกนภากนสูตร นางกนิกาคุพิวัฒน์ นายกนกพลกนสูตร นายธนกรกนสูตร พร้อมด้วยคณะกทม อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านบางไผ่เตี้ย ข้าราชการพ่อค้าแม่ค้า และญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้ภิกษุสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินฐารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
พระครูสาครสุธรรมาภรณ์ หลวงพ่อสายสุธรรมโม ผู้เป็นประธานสงฆ์ของวัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ยนี้ เป็นผู้มีสติปัญญา สามารถเพื่อกระทำกฐินฐารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญา สาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเถิดสาธุ
มิวสิกก็พร้อมกันด้วยนะ
1 2 3 สาธุ อ้าวบาทต่อไปนะครับ เอาตาลปัตรก่อนก็ได้ตาลปัตรอยู่หน้า เตรียมตัวนะครับ 1 2 3 สาธุ